สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยากผัดหอยเชอรี่นะจ๊ะ อันนี้เอามาจากบ้านสวนของเฮาเลย เอามาจากฟาร์มของเฮาเลี้ยงเอง นี่เป็นเครื่อง <laughs> ที่สิพร้อมผัดนะจ๊ะ อันนี้เตรียมไว้ เป็นพวกกะเพรา กระเทียม พริก อิหยังนี่แหละจ้ะ เตรียมไว้ พร้อมที่อันนี้เอามาตั้งกระทะ ก็เลยใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง เพิ่นว่า ใส่น้ำมันพืชพร้อมที่สิผัดกระเทียมกับพริกให้มันหอมๆ เหลืองๆ เนาะจ้ะ น้ำมันร้อนแล้ว เฮาก็ใส่กระเทียมลงไปจ้า เฮาใส่กระเทียม ใส่พริกที่เฮาหั่นไว้ลงไปผัดให้มันหอมนะคะ มันสุก มันหอมเป็นสีเหลืองนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ พอมันเป็นสีเหลืองแล้ว เฮาก็มาปรุงรสตามเฮาชอบเลยจ้ะ ผู้ใดมักแบบรสชาติแบบใดก็ปรุงไป ใส่น้ำมันหอย พวกผงชูรส น้ำตาล หรือสิใส่น้ำปลาแม่นหยังก็ได้นะจ๊ะ ใส่ลงไป ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะ อันนี้น้ำตาลเฮาใส่ 2 ช้อน อันนี้ตัวเอกของเฮาเลย หอยเชอรี่สีทองนะคะ อันนี้พันธุ์สีทองนี่สิเป็นที่แบบ เนื้อมันสิหอมหวานนะจ๊ะ บ่เหนียว นี่ใส่ใบกะเพรา พร้อมเสิร์ฟจ้า กินกับข้าวฮ้อนๆ แบบ โอ้ แซ่บคักนะจ๊ะ ลองเบิ่งนะจ๊ะ เมนูนี้ง่ายๆ เป็นเมนูที่แบบง่ายๆ จ้า